โมชิโมชิสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่กับ Gibpuri ในคลิปโปรโมทงาน Caster Day ที่ใกล้จะถึงนี้นั่นเองนะคะ ก็ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงงาน Caster Day อีกครั้งหนึ่งแล้วนะ โดยงานครั้งนี้นะคะ จัดวันอังคารที่ 4 เมษายนนั่นเองนะ รายละเอียดจะมีอะไรบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาพูดกันเลยแล้วกันนะคะ เตรียมพบกับความสนุกสุดมันจากเหล่าแคสเตอร์ชื่อดังมากมายในงาน Caster Day วันอังคารที่ 4 เมษายนนี้ เวลา 10 โมงถึง 2 ทุ่ม หรือ 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกานั่นเองนะคะ ที่ลานไลฟ์สไตล์ฮอลล์ชั้น 2 สยามพารากอนสถานที่ใหม่ใจกลางเมือง ย้ำนะคะ ก็งานครั้งนี้นะคะ จัดขึ้นที่ลานไลฟ์สไตล์ฮอลล์ชั้น 2 นะคะ ที่สยามพารากอนเองก็สามารถนั่งรถไฟฟ้านะคะ BTS มาลงที่สถานีสยามได้เลยนะ ครั้งนี้ไม่ได้จัดที่ยูเนียนมอลล์หรืออะไรนะคะ ครั้งนี้ไม่ได้ตรงกับเสาร์อาทิตย์นะคะ คิดว่าน้องๆปิดเทอมกันแล้วก็น่าจะมากันได้เนาะสำหรับใครที่ไม่ได้เรียนพิเศษอะไรก็แวะมานะคะ งานนี้เหล่า caster ก็จะมาโชว์ไฟเกมสุดฮิต Nintendo Switch นะคะ แล้วก็จะพบปะกับกิจกรรมความสนุกอีกมากมาย พร้อมของรางวัลแจกเพียบตลอดทั้งงานนะคะ และใครชอบใครก็มาช่วยกันเชียร์นะคะ แล้วก็แน่นอนนะคะที่ขาดไม่ได้ในงาน Caster Day เลยนะคะ ก็กิจกรรมสุ่มการ์ดได้การ์ดนะคะ ครั้งนี้ก็มีการ์ด caster ลายใหม่นะให้สะสมถึง 16 ลายด้วยกันนะคะ ก็แต่ละตัวนี้หน้าตาแบบว่าเหมือน <laughs> มันตาถลนดูแล้วเหมือนบีบแล้วมันจะตาถลนพรุดออกมาเลยนะ โอเคค่ะ แล้วก็พลาดไม่ได้นะคะกับกิจกรรม Lucky Draw นะ ครั้งนี้นะคะ มีของรางวัลมาให้ลุ้นกันเพียบเลยนะคะ รวมมูลค่ามากกว่า 50,000 บาทเชียว เพียงแค่สะสมสแตมป์ให้ครบนะคะ แล้วก็มา จับรางวัลลุ้นรับของรางวัลกลับบ้านกันไปเลย สินค้า caster ก็มีให้ลุ้นกันด้วยนะคะ ดูนะคะ เยอะแยะมากมายขนาดนี้ โอ้โห บานแบะเลยค่ะ และสุดท้ายนะคะ ก็พบกับสินค้า caster คอลเลคชันใหม่นะคะ โดยกิฟนะคะ ก็มีสินค้าใหม่เป็น wristband ลายใหม่นะคะ แล้วก็กระเป๋าผ้าสะพายหลังนั่นเอง โอ้โห อันนี้ตัวกิฟเองก็ยังไม่ได้เห็นเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นลายใหม่เลยกิฟก็ <laughs> ยังไม่ได้เห็นตัวเสร็จแล้วอะนะเดี๋ยวกิฟว่าจะไปสอย wristband มาใส่เพิ่มเหมือนกันค่ะ แล้วก็วู้จากในรูปนะคะมีตุ๊กตาแป้งด้วยนะคะ ก็อย่าลืมมาที่บูธ Online Station นะคะ เพื่อดูของรางวัลแล้วก็ร่วมสนุกกับบูธต่างๆในภายในงานด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับใครที่มาได้มาไม่ได้ยังไงก็เม้นบอกใต้คลิปนะคะ ถ้าใครไม่ได้ติดเรียนพิเศษหรือว่าว่างในวันนั้นนะคะ ก็อย่าลืมมากันด้วยนะคะวัน ย้ำอีกทีนะวันอังคารที่ 4 เมษายนนี้นะ อีกไม่กี่วันแล้วนะคะ งานจัด 10 โมงถึง 2 ทุ่มนะ ที่สยามพารากอนชั้น 2 นั่นเองนะคะ แล้วก็ต้องมีน้องๆสอบถามกันแน่เลยนะว่าพี่ไปไหมพี่ก็จะไปตั้งแต่ 10 โมงนะ ถึงเลิกงานเลย 2 ทุ่มนั่นเองนะคะ ก็ในอาจารย์ไม่มีใครมาบ้านนะคะ ก็บอกเลยว่ามีพี่นะคะ แล้วก็มีนิวคุงไอโตะนะคะ คุณครูโซระพี่ไม่แน่ใจว่าคิวมอนมาไหมแต่เดี๋ยวจะลองชวนดูนะคะ แล้วก็คลิปเล็กน้องไม้ด้วย ก่อนไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะรถเดียวน่าจะไม่ได้มานะคะ ก็หลักๆเลยน่าจะมา 5 คนขึ้นไปอะนะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันในงานนะคะ บ๊ายบาย เย้